ฮะ
ไลฟ์นะครับ
ไม่พี่เอาไว้นี่ เอาไว้บาร์หนึ่งเพราะบาร์มันไม่เอามา
อะไรหรอ
บา สเอาไอ้อันนี้ป่ะคลิปมัน ถ้าเสร็จเราไปรอข้างหน้า
เอา
ของพวกเรารอตรงนี้ก่อนเลย จะได้ไปทีเดียวรอ น้ำหอมนี่นายวันที่พอแล้วนะ
Star Girl
คุณค่าที่คุณ
ไลฟ์อยู่
สวัสดีครับ
你好
你好我不很好
<laughs>
我不好
我没有很好
我不好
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 为什么不好
I want to sleep.
我很困
晚安
晚安。
ไปอยู่ไหนจ้า
บ้าโทรหาเลยอะไรนะ
Bring it back.
พี่เต้เบอร์อะไรลูก
นี่ไม่ใช่
ในห้องน้ำหรือเปล่า
Because
เหมือนไม่ได้เอาไปแฟนที่อยู่ที่ไทยหน่อยครับ บ้าโทรหาเลยอะไรนะ
Bring it back.
พี่เต้เบอร์อะไรลูก
นี่ไม่ใช่
ในห้องน้ำหรือเปล่า
Because
เหมือนไม่ได้เอาไปแฟนที่อยู่ที่ไทยหน่อยครับ
Hi
ให้ดูในตั๋ว
คำสฮัมมิดา
Say hi to Chinese
ดูห้องน้ำ
fans.
อ๋ออยู่นั่นอยู่ที่พี่พลอย
你好
大家好，早上好，
晚上好。
我现在我到
韩国
韩国了，
ครับ ได้ละ
很困，
很困，
很困，我们很困，我们
你们很困，
没有睡觉，
没有睡觉
对，
啊。
你好
你好，
我们看看อะไรนะ Bohemian Rhapsody
看电影。
没有睡觉，
อ๋อ
对
很好看
看什么很好看？
对，很玩很玩很玩，
很玩
对，เราสนุกมากเลย
อ๋อ很玩
很好玩，
很
很好玩
很好看。
好玩
很好玩。现在不好玩了，很困。
<laughs>
不可以睡觉，
没有睡觉。
没有睡觉，有工作。
<laughs>
我饿了。
你饿了？
我们
现在我饿了。
和แฟนๆ一起去ตะลุยสาหร่ายโรงงาน
ตะลุย
海
ตะลุยความสาลาย
苔农场，
ตะลุยฟาร์มสาหร่าย
เออ
海苔农场，
ฮะ
海苔农场，
农场
ไทยใช้น้อง
海苔农场，
我们和粉丝一起去海苔อะไรนะ
农场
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 ，very good。
你们要吗？
你们要去吗？
你们要去吗？
要去吗？
我要去。กดเลยกดเลย
我也要。
对，动
ไฮ วันนี้เราอยู่ถึงเกาหลีแล้วนะครับผม
อ้าปากดิเขาเล่นนี่
到韩国了。
ฮะ
อ้าปากเออหมาแล้วเออ
啊，我เล่น
ไม่เชื่อโกหกแล้วล่ะ
โอเค 我เล่นให้
นี่จริงๆเนี่ย เห็นปะ
จริงเหรอ
อ่า
เย่ วันนี้นะครับผมถึงเกาหลีแล้วนะครับ ก็จะอยู่ยาวเลยนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับผม <laughs> ไม่ได้
他说在韩国一个月。
ไปบุกที่จีนบ้างเดี๋ยวา
Let's go
ครับ
อ๋อ น้องแฟนคลับ พี่ขอไลค์
ไลฟ์ไม่เป็น ไลฟ์โดนทุก เล่นไอจีก็เล่นไม่เป็น
เอ้าจริงเหรอ
เพราะถ้าสมมติว่ากดหัวจงหัวใจพลาดไปเนี่ยกดแค่หัวใจอย่างเดียว วันที่16หรือวันที่1ไปกด ไม่เป็นตลอดเลยนะ